คืนนี้รับรองตาเหลือกแน่แก้วนี่มันจะแก้วกาแฟกัน จีบได้ทอดไข่เป็นนี่ว่า <laughs> อันนี้เรามีไมโครเวฟเราก็สามารถเอามาทอดได้นะครับกินกระจ้อนกระส้อมนี่มันจะไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่นะครับตบบัวบ้ากักตัว10 วันนี้ไปผมได้สูตรยามาเป็นร้อยครับท่านผู้ชม สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ลุงพูน Channel ครับวันนี้ก็เป็นวันที่3ในการกักตัวเนาะก็ยังดีครับมีของกินของหวานเนาะ วันนี้อาการโดยรวมก็มามีไข้แล้วแต่ก็ ยังมีปวดหัวน้อยๆครับมาปวดเยอะละเนาะแล้วก็แต่ก็ยังเจ็บคออยู่เนาะไข้นี่บ่ค่อยมีละเนาะว่าอาการโอไมคร่อน แรกๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงมันจะประมาณ ปวดหัวครับมีไข้เจ็บคอนะครับแล้วก็จะมีบางคนก็จะมีไอแล้วก็บางคนก็จะมี น้ำมูกนะครับอาการตอนเมื่อคืนนะครับช่วงตอนที่เราจะนอนประมาณ3 ทุ่ม 4 ทุ่มเนาะ อาการจะประมาณ เหมือนหายใจคัดนะครับเหมือนหายใจแบบฮึดฮัดฮึดฮัดนะครับประมาณพรุ่งนี้น่าจะได้แล้วครับยา ผมว่าหรือว่ามันเนี่ยอาจจะหายก่อนได้ยาด้วยซ้ำไปผมว่าเพราะว่าเอามีสมุนไพรเยอะแยะนะครับกินสมุนไพรกินฟ้าทะลายโจรเมื่อวานนี้ได้ยามาเยอะแยะนะครับ อัดเข้าไปเต็มที่ครับผม ก็กินฟ้าทะลายโจรไปนะครับเมื่อวาน แล้วก็ ยาพารานี่ผมหยุดกินละเพราะว่ากินฟ้าทะลายโจรเข้าไปแล้วนะครับแล้วก็ฟ้าทะลายโจรนี่มันก็เป็นยาลดไข้แถมยาหนึ่งเนาะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นนะครับ คามิโลซานอันนี้ผลเนี่ยโอเคนะครับเวลาฉีดเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันโล่งคอเลยเนาะ แต่ก็มันจะไป มันเหมือนไปทำเป็นก้อนไว้ตรงในคอเนี่ย <laughs> ประมาณนั้นผม ก็วันนี้ก็จะมาทำอาหารกินกันง่ายๆครับในช่วงเช้าเนาะก็จะมีกาแฟของไอ้เจที่เอามาฮื้อนะครับแล้วก็จะมีเต้าหู้นี่ก็ทอดแล้วก็เขาจะทำไข่วันนี้จะทำเป็นอาหารฝรั่งแล้วกันเนาะใส่นมใส่เนยใส่มีนมมีเนยครับเพราะว่ามันจะกินเข้ากับกาแฟได้ดีนะครับผม อันนี้ก็เป็นกาแฟดอยปู่หมื่นครับไอ้เจเอามาฮื้อนะครับมีคั่วอ่อนคั่วกลางคั่วเข้มนะครับแล้วก็จะมีอันนี้เป็นกาแฟอันนี้เป็นแบบดริปเนาะ แบบดริป เอาลองมาเทสอัน ที่เป็น กาแฟดริปนี้แล้วกันเนาะ1 กล่องมี5 คัพก็คือกล่องหนึ่งก็จะมีประมาณสัก5ถ้วยเนาะ เดี๋ยวจะให้ดูกาแฟหน้าตากาแฟดริปครับมันเป็นจะไดเนาะ นี่มันก็จะเป็นซองแบบนี้เลยครับ เป็นซองมาเป็นในห้าซอง5ถุงโอ้หอมครับหอมหอม หอมมากนี่ นะครับอันนี้เวลาถ้าจะใช้ก็ง่ายๆนะครับ ฉีก อันนี้เป็นแบบดริปนะครับ ลองดูข้างใน นี่ข้างในก็จะเป็นซองแบบนี้ครับ กาออกมา เดี๋ยวเอาแก้วนี้แล้วกันนะ กาออกมาแบบนี้ครับ นี่ ปกติจะใส่แก้วประมาณนี้ นี่แล้วก็เอาน้ำร้อนใส่ข้างบนนะครับ เดี๋ยวต้องฉีกนี่ออกก่อนนะครับ ฉีกนี่ออกนะ เพราะว่าตอนนี้น้ำร้อนเรายังไม่มีแต่ยังไม่ได้ต้มนะครับ อันนี้เป็นแบบดริปนะครับ เดี๋ยวเราต้มน้ำกันก่อนเนาะ มากินกาแฟยามเอาแก้วนี่มันใช้แก้วกาแฟกัน <laughs> กาแฟครับ เดี๋ยวผมจะทำเป็นกาแฟนมแล้ว เดี๋ยวเราต้มน้ำกันก่อน กาต้มน้ำผมก้นมันโผล่ไปใช่ไหมครับ หรือว่าก้นมันทะลุนะครับ ตั้งไฟนานเกินนะครับ ลืมดูนะครับ ต้มน้ำโอ้ย อันนี้เดี๋ยวเราจะดริปกาแฟกัน อันนี้ห้องกาแฟดริปเนาะ อันนี้ห้องกาแฟต้มครับ <laughs> จริงๆคั่วอ่อนนี่มันต้องเอาไปใส่ในเครื่องอัดครับ ทำเป็นเอสเปรสโซ่นะ กาแฟช็อตครับ อร่อยมาก หรือว่าเอาไปทำอเมริกาโน่เย็นก็อร่อย แต่ว่าช่วงนี้เรากินเย็นมาได้นะครับ เราต้องกินร้อนๆไปก่อน นี่ อันนี้คั่วอ่อน หอมมากเลยครับ อันนี้เพื่อก็จะมีไอ้ ที่สีดำๆนะครับ เวลาถ้าว่า ถ้าแกะเสร็จแล้ว ใช้เสร็จแล้วก็จะมีไอ้ตัวจุดดำๆไหมเนาะ ทำแบบนี้ แล้วก็เอานี้รัดไว้ปุ๊บ เอากอดไว้เนาะ เพื่อที่จะลดกลิ่นมันออก นี่พับเก็บไว้อีกเลยนะ เนี่ยประมาณนี้ครับ อันนี้ผมก็เดานะ ผมก็ไม่ได้มีความรู้อย่างทั่วไปเยอะเนาะ <laughs> อันนี้ก็เป็น เครื่องบดกาแฟนะครับ เครื่องบดกาแฟใส่เข้าไปเลย จะกินกี่แก้วแล้วเหลือ อันนี้ชงเผื่อครับ ลองมาชิมครับ อันไหนก็อยากจะกิน จะได้เปรียบเทียบถูกครับ คั่วกลาง คั่วอ่อน คั่วเข้มเนาะ นี่ครับ เก็บกับม้วนแบบนี้เลย มันจะไม่กินละ กลิ่นมันจะได้บ่ออกครับ ถ้าเปิดทิ้งไว้นานนะครับ ยิ่งถ้าเราไม่ได้กินทุกวันนะ มันก็จะ ความหอมมันก็จะลดลงนะครับ ประมาณนั้น ก็ช่วงนี้ก็กักตัวอยู่บ้านครับ ไม่ได้ไปไหนเนาะ อยู่แต่ในบ้านในห้อง แต่ก็ออกไปข้างนอกอยู่ ออกไปแถวๆบริเวณรอบบ้านเนี่ยเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะตรวจ ATK นะครับ อีกสักรอบหนึ่ง วันที่4เนาะ เผื่อว่ามันจะเหลือสักขีดเดียวก็จะได้ออกไปได้แบบเต็มที่หน่อยนอกบ้านเนาะ ไม่ใช่ออกไปนอกรั้วนะครับคือออกไปจากบริเวณบ้านเพื่อที่จะ ไปข้างรอบๆแถวๆนี้ได้นะครับ คือช่วงนี้ที่ผมไม่อยากออกไปนอกบ้าน เยอะเพราะว่า เดี๋ยวมันปัญหาอย่างเชื้อมันจะกระจายครับ อาจจะไปตัวลมตัวอย่างก็ได้แน่ <laughs> จริงๆถ้าท่านผู้ชมมีสูตรกาแฟนะครับท่านผู้ชมสามารถเอามาผสมกันได้ใน3ตัวเนี่ย อันนี้3-4 กรัมก็ว่าไปอันนี้2 กรัมมาแล้วแต่รสชาติที่เราชอบครับ เพื่อจะมีศาสตร์ในการปรุงเนาะคือเอาผสมผสานเสร็จแล้วก็เอามาบดแบบนี้ครับให้มันเป็น รสชาติที่ตัวเก่าต้องการ ประมาณนั้นครับ แต่ผมชอบกินแบบ รสชาติในคั่วอ่อนแล้วก็ส่วนกาแฟเข้มๆแบบเนี้ยคั่วเข้มนะครับเอาไปทำกาแฟเย็น อร่อยมาก แต่ตอนนี้ผมกินกาแฟเย็นไปได้เตือนเนาะ ก็ต้องกินอะไรอย่างที่มันร้อนๆไปก่อนนะครับ ฉีกซองออกมานี่มันเหมือนมันคือกาแฟสดดีๆนี่เองครับ พอได้ซองมาแบบนี้เราก็เปิดตรงนี้ครับฉีกตรงนี้ออกเลย นี่โอ้ความ ครับมันจะเป็นถุงแบบนี้ครับกางออกแบบนี้เลยนี่ เอากอดแก้วไว้แบบนี้ครับนี่ จากนั้นก็เอาน้ำร้อนเทเลยครับ มันจำเป็นต้องมีเครื่องต้มเครื่องอย่างเนาะ ค่อยใส่ เข้าไป โอ้ใส่เยอะเกิน แล้วก็ปล่อยมันหยดไปบางคนบอกหูเนาะใส่ตึงถุงปัจจัยนะครับต้องฉีกซองเสร็จแล้วน้ำร้อนใส่ บางคนที่เป็น บ่เคยกินกาแฟเงี้ยเนาะแล้วก็อยากจะลองชิมครับหมูว่าเป็นกินจะได้เอา จุ่มไปตึงซองนี่ก็มีนะครับเคยมีอยู่เนาะ <laughs> เห็นครูเต้เล่าให้ฟังอยู่ครับ อันนี้จะเป็นแบบดริปนะครับมาน้ำมันก็จะยดแบบติ้ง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 แบบนี้เลยนี่ นะครับมันจะเป็นต้องมีเครื่องชงกาแฟครับนี่ ไหนครับมานี่เอาแบบชงแบบเข้มๆไปเลยนี่ กาแฟดริปนี่ต้องใจเย็นๆครับพอเราใส่น้ำร้อนเข้าไปเนี่ยมันน้ำร้อนมันก็จะผ่านกาแฟไปแล้วก็จะหยดลงไปข้างล่างนะครับก็จะประมาณนี้ แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยครับ ว่าจะเอาน้ำน้อยก็แล้วแต่ครับ ประมาณรอบเดียวนี่ก็โอเคแล้วเนาะ อ้าว อันนี้ไปนี่ก่อนครับ จากนั้นเรามาดูกาแฟต้มของเราครับ คืนนี้รับรองตาเหลือกแน่ <laughs> อ่อน เอานี่ออกมาก่อน เอานี่ออกมาเนาะ ของเล่นเยอะแยะเลยครับ เอาน้ำฮ้อนนี่เลยเนาะใส่มันจะได้ไวๆครับมันจะได้เดือดไวๆเนาะ ใส่ประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วก็เอากาแฟของเราเนี่ยครับใส่ลงไปเลย โอ้อันนี้เป็นถั่วอ่อนหอมหอม โอเค จะกำได้กันเนี่ย หมุนแน่นๆหน่อย จากนั้นก็เอาตั้งบนแก๊สนี่แหละครับนี่ ตั้งบนนี้เลย ไฟพอดีพอดีครับนี่ต้มยำตันอย่างนะครับมันเป็นน้ำร้อนนะครับมันก็เลยไวเนาะ ถ้าเป็นน้ำปกติถ้าไข่มันมีน้ำร้อนก็ใช้น้ำปกติก็ได้ครับ จริงๆพวกก็ใช้น้ำปกตินี่แหละเนาะแต่ว่าเขามีน้ำร้อนเขาก็ใช้น้ำร้อนดีกว่าดูไวขนาดเลย ใส่ปุ๊บออกมาปั๊บ ไวมากครับเพราะว่ามันเป็นข้างในเป็นน้ำร้อนเนาะใส่แป๊บเดียวเดือด โอ้ทันใจดีเท่ ปิดแก๊สเรียบร้อยแล้วครับ โอ้โห ข้ออ่อนสีมันก็จะประมาณนี้แหละครับ จากนั้นถ้าใครชอบนมก็เติมนมเข้าไปเลยครับ ว้าวแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จพิธีเรียบร้อยนมโฮก <laughs> นี่อันนี้จะเป็นกาแฟดำครับส่วนนี้จะเป็นกาแฟนมนะเรียบร้อยแล้วก็อันนี้ออกพร้อมกินได้แล้วครับ เราจะทำไข่ม้วนครับ ไข่สองแกนก็ละ คนเดียวเนาะ แล้วเราจะใส่นมเข้าไปหน่อยหนึ่งเนาะ ใส่นมเข้าไปหน่อย อันนี้ใส่เกลือเข้าไปสักหน่อยเนาะ เดี๋ยวเราจะเอาม้วนนะครับเราจะใช้ไฟอ่อนเนาะ ก็วันนี้ก็ทำกินกันง่ายๆกันไปก่อนนะครับ จริงๆอันนี้ถ้าใครมีไมโครเวฟอะครับเอาเวฟจะไวมากนะครับแต่ว่านี่เราหมอมีไมโครเวฟเนาะเราก็เลยต้องเอามาทอดนะครับ เต้าหู้ชีส PFP ครับผม ไอเจเปิ้ลเอามาฮื้อเนาะเอามาฮื้อได้กินได้จิ้มกัน กระทะเทฟลอนมันถึงจะบติด ไข่ม้วนนี่ต้องใจเย็นๆเนาะ ใจฮ้อนมาได้นะครับ ราดลงไปเลยครับ เรียบร้อยแล้วครับ กล้องมันอาจจะเป็นหลายมุมนะครับ ต้องขอสุมาอภัยเนาะเพราะว่า ถ่ายอยู่คนเดียวนะมันก็ยากอยู่ถ่ายก็ต้องถ่ายทำก็ต้องทำเนาะ โอ้กิ้งไปกิ้งมาจนไข่ในเซตตัวเลยครับเนาะแล้วเดี๋ยวเขาก็ม้วนม้วนม้วน เอาไปกินกับกาแฟยามเช้านี่หอมหอมครับอร่อยมากเลยครับนี่นะ กินกับกาแฟ จริงๆเปิดไม่ได้ใส่ไข่เยอะขนาดนี้นะครับมันจะใส่ประมาณสัก ครึ่งหนึ่งอะครึ่งของอันเนี้ยที่ผมใส่เข้าไปนะ ประมาณไข่ลูกหนึ่งอะครับไข่ฟองหนึ่งเนาะ ตีตีตีเสร็จแล้วก็ใส่นมเข้าไปแล้วก็เอามา ใส่เกลือเข้าไปน้อยหนึ่งเซตตัวแล้วครับนี่ เริ่มเซตตัวแล้วครับ ต้องใช้กระทะเทฟรอนนะครับผม <laughs> ถ้าบัดใจกระทะเทฟรอนมันจะติดนะครับ มันจะแบบเป็นแผ่นมันจะแบบม้วนแบบได้นะครับ จีบได้ทอดไข่เป็นใช่ไหมมา <laughs> เนี่ยไม่ต้องเอามันนั้นเลยปิดไฟได้แล้วครับ จากนั้นม้วน อันนี้เดี๋ยวไปแต่งจานด้วยมะเขือส้มครับหรือว่ามะเขือเทศนี่ไปในห้องน่ากินแล้วครับ อันนี้เดี๋ยวละลายเนยแป๊บนึงครับ ผมจะเอาขนมปังปิ้งยังดีมีเครื่องปิ้งขนมปังครับ มา จริงๆก็ต้องเอาเนยทาเนาะแต่ว่ามันช้าไปเราจะแบบเอาแบบอี้ไปเลยง่ายดี กระทะอุ่นๆใส่เข้าไปเลยครับ ทาถูทาถูแบบนี้เลย <laughs> สูตรแมนนวลครับ แยกกันเนาะ เพื่อที่จะไปกินกับกาแฟ มันต้องล้างกระทะครับมันเป็นกระทะเทฟลอนเนาะ เรียบร้อยเอามาทอดนี่กันดีกว่า เอามาทอดอันนี้กันดีกว่าเนาะ อันนี้เป็นเต้าหู้ชีสนะครับ อันนี้เรามีไมโครเวฟเราก็สามารถเอามาทอดได้นะครับเอามาทอดหรือว่าใส่น้ำเข้าไปน้อยหนึ่งก็ได้ครับ ผมจะทอดแล้วมันจะมีชีสข้างในมันนะครับ ใช้ไฟอ่อนๆโอ้อันนี้เป็น ขนมปังเขาก็ได้ที่แล้วเดี๋ยวมันจะเด้งคนเดียวเนาะ วันนี้กินอาหารฝรั่งครับท่านผู้ชม เปลี่ยนแนวห้องเนาะสักวันหนึ่งครับเป็นอาหารฝรั่ง อาหารเมืองนอกแล้วกันเนาะ ถึงเวลากินข้าวแล้วครับท่านผู้ชม ขอดกกาแฟกันนะครับ นี่กาแฟร้อน อันนี้เป็นเอสเปรสโซ่อันนี้เป็นกาแฟดริปนะครับ กาแฟดริปตัวนี้เนาะ หอมครับท่านผู้ชม หอมหอม กินครับนี่ครับ อันนี้เป็นเต้าหู้ชีสเนาะ อันนี้ครับ กินครับกาแฟมะเจ้า มันจะมีชีสข้างในนะครับ ขออนุญาตใช้มือนะครับ นะครับ อันนี้ไม่ชีสอยู่ข้างใน อร่อยมากผมชอบมากเนี่ย เต้าหู้ชีสนะครับ มาครับท่านผู้ชม กินข้าวด้วยกัน หลายท่านท่านผู้ชมหลายคนก็อาจจะโดนกักตัวเหมือนผมเนาะมี FC หลายท่าน ส่งมาบอกลุงพูนผมก็กักตัวอยู่ครับ กักตัวกันมีอย่างก็กินกันไปครับเนาะ นี่ก็เป็น มะเขือส้มนะครับ บำรุงผิว มีวิตามิน E วิตามิน C มีหมดครับ อันนี้เป็นไข่ม้วนเนาะ ไข่ม้วนใส่นม นะครับมันมีซอสอย่างเนาะเพราะว่าซอสที่นี่หมดไม่ได้ซื้อมานะครับ ก็มีแต่ไข่แล้วก็ขนมปังแล้วเนาะ <laughs> แมนนวลครับ <laughs> มันหอมเนยครับเนี่ย มันย่างมันหอมเนยไข่ม้วนเนี่ย กินมะเจ้ากินกับกาแฟครับ ที่หลอกกาแฟครับสองแก้ว ยังกินข้าวแซ่บอยู่ ติดโอไมคร่อนมันเหมือนได้เหมือนกับติดจำพวกเดลต้าหรือว่าอย่างนี้เนาะ เพราะว่า ลิ้นเนี่ยยังรับรสอยู่ รสเปรี้ยว กินนี่ก็ยังได้กินอยู่ครับ แต่ก็มีผลกับหูดังอยู่เหมือนกันเนอะครับ เวลาเขาดมเนี่ย มันจะได้กินอยู่ไม่ใช่ว่ามันได้กินแต่ว่ามันจะได้กินแบบกว่าจะได้กินนะครับท่านผู้ชมดู ต้องสูดเข้าไปสักกำหนึ่งสักพักใหญ่ๆอ่ะถึงจะได้กินเนาะอันนี้สำหรับตัวผมนะแต่บางท่านอาจจะได้กินปกติ หรือว่าบางท่านอาจจะบ่เป็นอย่างเลยนะครับแต่ว่ามีเชื้อในร่างกายนะครับ ถ้าเป็นเชื้อโอไมคร่อนเนาะ แต่ถ้าเป็นเดลต้านี่มันจะรุนแรงกว่าหน่อยเนาะ กินกระจ้อนกระส้อมนี่มันจะไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่นะครับตบบัวบ้า เดี๋ยวท่านผู้ชมจะถามว่ากาแฟนี่มีขายที่ไหน ตอนนี้มันมีขายใน ริมปิงนะครับ เนาะเชียงใหม่มีริมปิง 2-3 ตีอยู่ครับเนาะมันมีขายในริมปิงครับ กาแฟดอยปู่หมื่นนะครับ หอมหอม มาครับลองยกชนแก้ว <laughs> สีมันอาจจะแปลกไปหน่อยนะครับ <laughs> อันนี้แค่สีมันบางๆหน่อยนี่น่าจะโอเค กินเสร็จแล้วต้องไข่นะ <laughs> กาแฟดำถ้ามาผสมกัน มันยากดีกว่า <laughs> กินแบบไหนแบบนั้นดีกว่านะฮะ ของวันนี้ก็มาอัปเดต อาการให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันแล้วนะครับเนาะวันนี้ก็เป็นวันที่กักตัววันที่3นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะตรวจ ATK สักรอบหนึ่ง เช็คดูว่ามันยังมีเชื้ออยู่ก่อนนะครับ ว่าตอนนี้อาการค่อนข้างที่จะดีขึ้นมาจะตักแล้วครับดีกว่าวันแรกวันที่2เนาะ มันจะ ปวดหัวมีไข้ตัวฮ้อนหมอม่วนอยู่ไหนกับหมอม่วนนะครับอยู่ไหนก็จะมึนๆซึมๆมึงๆนะครับ มันเป็นครึ่งๆครึ่งๆนะครับ <laughs> กินบะขะส้มนี่คือเติงหันหลาบครับตอนนี้นะ ถ้าท่านผู้ชมติดโควิดเสร็จแล้วท่านผู้ชมจะไปฟังกินลาบกินลู่ที่มันดิบๆอยู่นะครับต้องกินอาหารสุกๆครับผม มันเป็นเชื้อเนาะถ้าไปเจอใส่อาหารที่มันชอบไงมันก็ยิ่งโอ้ยิ่งทวีคูณครับร่างกายทีนี้ร่างกายเขาก็จะ ต่อสู้กับมันมาได้ครับผมนะ กินอาหารฝรั่งไปครับมันย่ามใจมือครับท่านผู้ชม <laughs> คนเมืองต้องกินข้าวนึ่งควัดกินควัดกิน พอมาเจออาหารฝรั่งนี่ปุ๊บ มันก็ไปบ่ค่อยถูกสักเท่าใดเนาะ แต่ว่าถ้าอาหารพวกเนี้ย เราไปกินกับกาแฟกินอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะโอเคครับมันรสชาติมันไปด้วยกันได้ครับเหมือนกับเรากินเนื้อแล้วก็ต้องมีไวน์แดงเงี้ยครับประมาณนั้น <laughs> อย่างเรากินกาแฟเขาก็ต้องมีขนมปังมีเนยมีอย่างเงี้ยมันหอมมันเวลามันกินแล้วมันเข้าไปด้วยกันเนาะ ไปเดี๋ยวจะลาท่านผู้ชมนะครับก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกท่านขอบคุณจากใจครับที่บอกสูตรยามาแต่ละคนนี่สูตรยาแปลกๆทั้งนั้นครับผม <laughs> ก็มีหลายสูตรหลายอันก็ต้องขอขอบคุณเจ้านักขอบคุณเจ้าหลายนะครับบางสูตรผมก็สามารถไปหามาได้เพราะว่า ภายในบ้านมันบ่มีนะครับผม บางสูตรก็ทำได้เนาะบางสูตรก็ทำมาได้ครับผมมีหลายอย่างหลายสูตรมากมายครับเยอะแยะมากมายไก่กองเนาะ หลังจากกักตัว10 วันนี้ไปผมได้สูตรยามาเป็นร้อยครับท่านผู้ชม <laughs> ขอบคุณเจ้านักขอบคุณเจ้าหลายครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่กำลังกักตัวอยู่นะครับณตอนนี้เนาะก็ออกไปไหนมาได้นะครับบางคนเปิ้นก็ ไปซ่อมว่าหากินก็มาได้ครับครับขอเป็นกำลังใจให้นะครับก็ผมก็ไปไหนมาได้เหมือนกับท่านผู้ชมที่ติดอยู่ที่บ้านนี่แหละครับเนาะก็ สู้ๆกันไปครับมีอย่างก็ช่วยเหลือตัวเก่าไปก่อนนะใครที่ยังไม่ได้รับยาอย่างก็ตามนั้นครับผมก็ไม่ได้รับยาเตือเนาะรออาจจะรอจนหายแล้วก็ค่อยได้ยาก็ได้ <laughs> เพราะว่าอาการมันได้รุนแรงเนาะก็คือคนที่เป็น อาการรุนแรงได้กินได้นี้ไปก่อนเขาก็มีอย่างก็ช่วยเหลือตัวเก่าไปก่อนนะครับ ก็สำหรับท่านที่ยังบ่ติดเตือก็ พยายามป้องกันให้ดีที่สุดนะครับ แต่ถ้าท่านติดมาก็ นะครับกัก10 วันมันเสียเวลาไปได้ใช่ไหมครับ คือจะได้อ่ะคือเขาไปไหนก็ไม่ได้ไปซื้อครัวซื้อหยังก็ไม่ได้มันยากครับยิ่งถ้าคนที่เปิ่นบ่มีญาติพี่น้องเนี่ยครับเปิ่นเป็นตัวคนเดียวหรือว่าติดกันทั้งบ้านเนี่ยออกไปไหนก็ยากนะครับผม ก็เป็นกำลังใจให้ครับผมนะขอบคุณเจ้านักขอบคุณเจ้าหลายนะครับที่ยังเป็นห่วงกันแล้วก็ยังคงรับชมและก็ติดตามกันอยู่นะครับผมฝากเป็นกำลังใจ ให้กับคนที่เปิ้นกำลังกักตัวณตอนนี้อยู่เนาะบ่แน่คนที่เปิ้น ดูอยู่นี่อาจจะกักตัวอยู่ก็ได้เนาะเหมือนกับลุงพูนเนาะบางคนกำลังกักตัววันนี้หรือว่าบางคนอาจจะ3 วันละบางคนก็ใกล้จะแหมวันพุธก็จะได้ออกแล้วอย่างประมาณนั้นเนาะ ก็สู้กันต่อไปครับผม เป็นกำลังใจให้กันเนี่ยผมเป็นกำลังใจให้ท่านผู้ชมท่านผู้ชมก็เป็นกำลังใจให้ผมนะ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าดีกว่า วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณจันนักครับขอบคุณกาแฟลำๆจากเจนะครับผมกับอันนี้ เต้าหู้ชีสนะครับขอบคุณจันนักขอบคุณจัดหลายครับนะมื้อนี้ก็หลอดไปแหมมื้อแล้วครับผม หลอดไปแหมวันหนึ่งแล้วครับเนาะก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าดีกว่าสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับพรุ่งนี้จะมาอัปเดตอาการอีกรอบหนึ่งแล้วก็อาจจะมีเมนูเด็ดๆมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันครับผมเด็ดลูกต้นมันมานะ <laughs> ใช่ครับหาเล่นอะไรครับผมไปละอู้นักอู้หลายก็เจอกันคลิปหน้าดีกว่าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ